สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติงน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน คลิปนี้ดวงประจำวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันนะ แล้วก็ยังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะ รับชมเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับสีมงคลค่ะ วันพุธนี้ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ ใช้สีเหลืองค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันอังคาร เสริมดวงเรื่องของการงานใช้สีส้ม เรื่องของการเงินโชคลาภใช้ดำกับเทายกเว้นคนเกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้พยายามหลีกเลี่ยงสีชมพูนะคะ เรามาเริ่มกันคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เลขหนึ่งค่ะ หกเจ็ด สองห้า สามหก สองเจ็ด หกห้า เรื่องการงานนะคะ วันนี้คุณอาจจะต้องวางแผนให้ดีนะคะนะ แล้วก็ต้องมี เอ่อ เขาเรียกว่าอาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ ทำงานของตัวเองให้ดี ไม่ต้องสนคนอื่น หรือว่าเมื่อได้รับการ เอ่อ เขาเรียกว่าขอความช่วยเหลือนะคะ เราจะเสียสละนะ เวลาส่วนตัวงานส่วนตัวเพื่อช่วยคนอื่นไหม โน่นนี่นั่นนะคะ คุณจะต้องพิจารณาให้ดีแล้วก็รอบคอบ ช่วยงานคนอื่น สนใจคนอื่น แต่ต้องไม่ทำให้งานตัวเองเสียนะคะ บางสถานการณ์หากจำเป็นก็ต้องปล่อยวางแล้วก็วางเฉยนะ ใครทำอะไรก็ทำไปเรื่องของใครของมันนะคะ คุณต้องพิจารณาดูให้ดีนะคะ แต่ว่าใดๆก็ตามแต่ถือว่าก็เป็นอีกวันที่ทำงานอย่างมีความสุขเนาะ เรื่องการเงินค่ะ วันนี้รายจ่ายอาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะ ภาระผูกพันนะคะ รายจ่ายเกี่ยวเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ รายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าความชอบนะคะ นะ การเปย์คนใกล้ชิดประมาณนี้นะคะ รายจ่ายเยอะไปหน่อยจริงๆนะคะ ในขณะที่รายรับอาจจะมีข้อจำกัดอยู่นะ ยังไม่เป็นไปตามแผนการที่วางเอาไว้ คุณจะต้องอาศัยจังหวะเนี้ยนะคะ ในการที่จะหาความรู้หรือพัฒนาตัวเองหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ เพื่อประโยชน์ในการสร้างรายได้ในวันต่อๆไปนะคะ มีใช้จ่ายแหละ แต่มันก็เหมือนกับมันก็ตึงมือเล็กน้อย เพราะฉะนั้นต้องมีวินัยหน่อยนะคะ นะ ไม่ใช่เปดะไม่ได้นะ เรื่องของความรักค่ะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ คนโสดก็ยังโสดแบบนะ ใช้เวลากับตัวเอง ใช้เวลากับครอบครัวนะคะ ตัวคุณ คุณมีแผนการในชีวิตอยู่แล้วนะคะ อันนั้นก็อยากทำ อันนี้ก็อยากทำนะ เรื่องความรักก็อาจจะอยู่ในแผนการของคุณด้วย แต่ว่ามันยังไม่ได้มีอะไรที่ เอ่อ เป็นไปอย่างจริงจังในวันนี้นะคะ นะ ส่วนความรักคนที่มีแฟนมีคู่ก็ เป็นเวลาของครอบครัวนะคะ นะว่าไงว่าตามการมีการวางแผนชีวิตร่วมกันก็ถือว่ามีความสุขนะคะ ไม่ว่าแผนการนั้นจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าคุณกับคู่ของคุณนะคะ คุณสองคนก็ยังวางแผนชีวิตกันอย่างมีความสุขเนาะ สุขภาพแข็งแรงค่ะนะผู้หญิงวันอาทิตย์นะคะอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาภายในช่องท้องนะโรคเกี่ยวกับผู้หญิงประมาณนี้เนาะก็ดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะนะวันนี้พยายามรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้นะคะพยายามรักษาโอกาสใหม่ๆอย่าปล่อยโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตให้หลุดมือไปไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญที่สุดคือเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะนะผลตอบแทนนะคะความมั่งคั่งพวกนี้ต้องให้ความสำคัญนะคะอย่าลืมว่าอย่าปล่อยโอกาสดีให้หลุดมือไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์ สอง สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หก หก เจ็ด เจ็ด แปด ห้า แปด การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ก็อาจจะเอ่อเจออุปสรรคบ้างนะคะเป็นปัญหาที่มันเป็นปัจจัยภายนอกเราทำได้แค่วางแผนป้องกันหรือผ่อนหนักเป็นเบาหรือว่าแต่ว่ามันเป็นปัญหาจุกจิกนะคะมันมันไม่ได้ส่งผลกระทบกับความมั่นคงในเรื่องการงานของคุณแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันมันมาติดติดขัดขัดนะคะมันเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องมีแผนสำรองนะคะผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะแล้วก็ประเด็นการทำงานที่ยิ่งเอ่อยิ่งคนที่ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะอาจจะเจอคนอิจฉาริษยานะคะนะคนไม่ชอบเราไม่อยากทำงานร่วมกับเราไม่พอใจเราพวกนี้ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาเราแค่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดพอแล้วนะคะไม่ต้องไปใส่ใจคนอื่นนะ ส่วนเรื่องของ <coughs> ขออภัยค่ะส่วนเรื่องของการเงินถือว่าอยู่ในจุดที่ควบคุมได้นะคะนะรายได้มันจะมาจากความเชี่ยวชาญของคุณมาจากสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันทำทุกวันนะคะนะเรียกว่าความถนัดของคุณเนี่ยนะจะสร้างรายได้ได้นะคะแต่รายจ่ายอาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะบางทีก็เลยอาจจะทำให้เรียกว่าติดติดขัดขัดเล็กน้อยเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาบางทีเราใช้จ่ายเยอะเกินไปเราไม่มีวินัยไหมโน่นนี่นั่นนะก็ว่ากันไปตามหน้างานนะคะควบคุมได้จัดการได้นะคะเพียงแต่ว่ามันต้องใช้ความเชี่ยวชาญมากหน่อย เรื่องของความรักความรักไม่เด่นนะคะคนโสดก็ยังเจอสถานการณ์เดิมๆนะคะนะความผิดหวังความเสียใจก็ยังมาแบบเดิมๆแต่ว่าคุณเองต้องบอกว่าข้อดีคือคุณมีภูมิคุ้มกันนะไม่ว่าเจอสถานการณ์อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคนที่เราสนใจเข้าหรือคนที่เขาสนใจเราหรือมีคนแนะนำให้รู้จักกันโน่นนี่นั่นนะความที่เจอมาเยอะเจ็บมาเยอะก็อาจจะทำให้ต้องใคร่ครวญเยอะหน่อยนะคะดูไปในระยะยาวค่ะนะไม่มีเรื่องใหม่นะคะมีแต่เรื่องเดิมๆนะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่ปัญหาเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะคุณเองเอ่อคุณกับแฟนคุณต้องบอกว่าภูมิต้านทานสูงนะคะไม่ว่าจะมีปัจจัยอะไรปัญหาอะไรก็ก็ไม่ได้สร้างเอ่อสร้างผลเสียหรือผลกระทบที่มันหนักนะคะมันเป็นแค่ปัญหาเดิมๆที่ต้องค่อยๆแก้ไขไปนะคะหากมีปัญหากันนะคะถ้ามีคนกลางนะคะคอยเป็นคนที่เอ่อช่วยประนีประนอมอะไรพวกนี้จะผ่อนหนักเป็นเบาแล้วก็ดีกันได้ไวขึ้นนะคะ สุขภาพนะคะ อาจจะมีไมเกรนปวดหัวจากความเครียดนะคะ ต้องระวังเรื่องของความเครียด ดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ บาง บางทีวันนี้อาจจะต้องเป็นวันที่อาจจะต้องหยุดรอดูสถานการณ์นะคะ นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเขาเรียกว่าพักได้ก็พักนะคะ แล้วก็การที่คุณหยุดรอรู้จักนิ่ง รู้จักรอ มันจะทำให้สถานการณ์ในวันต่อไปเนี่ย คุณจะจัดการได้ดีขึ้นนะคะ นะ รู้จัก เอ่อ รู้จักรอ รู้จักยอมนะคะ รู้จักที่ว่าหยุดเพื่อรอดูสถานการณ์ เพื่อรอจังหวะที่ดีกว่านี้นะคะ คนเกิดวันอังคาร ห้าหก สี่สาม ห้าห้า สามเจ็ด หนึ่งสี่ แปดสี่ การงานคนเกิดวันอังคารค่ะ วันนี้ก็ เอ่อ ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์นะคะ การที่ถ้าคุณดูแลตัวเองดีนะคะ ส่งเสริมภาพลักษณ์ของตัวเอง ดึงเอาด้านดีของเราออกมา หรือพยายามมองในแง่ดีก่อนนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ ให้ดีขึ้นดีกว่าเดิม มันจะสร้างความมั่นใจให้คุณ และความมั่นใจมันจะทำให้คุณ เอ่อ กล้าที่จัดการสถานการณ์ต่างๆ เพราะวันนี้ต้องบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาในภาพรวม ปัญหาที่เราเจอคนอื่นก็เจอเหมือนกัน มันเป็นปัจจัยภายนอก ปัจจัยเรื่องสภาวะเศรษฐกิจโน่นนี่นั่นที่ส่งผลกระทบทำให้เราอาจจะเหนื่อยมากกว่าปกติหน่อยนะ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ แต่ว่าก็ถ้ามองในแง่ดีนะ ถ้าเรามีความมั่นอกมั่นใจก็สามารถที่จะจัดการได้รับมือได้นะคะ คนช่วยก็พอมีอยู่นะ คือเรียกว่ามีเพื่อนร่วมชะตากรรมค่ะ เรื่องของการเงินสบายๆนะคะ วันนี้ใช้จ่ายจำเป็นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใช้จ่ายในการเปย์ตัวเองเพื่อความสุขการเข้าสังคมการทำในสิ่งที่รักที่ชอบนะคะนะบางทีใช้เงินเยอะหน่อยแต่ว่ามันมันก็ได้ความสุขมาก็ถือว่าโอเคนะคะ ดังนั้นวันนี้ใช้จ่ายเงินสบายๆ ความรักค่ะ ความรักไม่เด่นเลยนะคะไพ่สองสำรับมาในทางแนวทางเดียวกัน คือคนโสดวันอังคารปล่อยได้ปล่อยวางได้วางนะคะ อาจจะเหงาอาจจะรู้สึกท้อใจ อาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าเออฉันอยากจะมีใครสักคนอยู่ข้างๆ ฉันอยากจะมีคนคอยให้กำลังใจคอย support อะไรแบบเนี้ยนะคะ ไม่ต้องหวังนะคะ เราก็ต้องอดทนนะผ่านความโดดเดี่ยวไปให้ได้นะคะ มันไม่เป็นไปตามที่เรา หวังนะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะ วันนี้ต่างคนต่างเหนื่อยต่างคนต่างมีปัญหาของตัวเองนะคะ support กันไม่ได้ รวมถึงบางทีจะให้กำลังใจแฟนยังให้ไม่ได้เลย เพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็เหนื่อย เราเจอสถานการณ์ที่เราก็อยากให้แฟนมาดูแลเรา แฟนก็อยากให้เราดูแลเขา เพราะฉะนั้นก็ ต่างคนต่างเหนื่อยต่างคนต่างดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวังซึ่งกันและกันนะ เพราะว่าเหนื่อยทั้งคู่นะคะ สุขภาพนะคะ ก็ระวังอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เรียกว่า เอ่อ เช้าอากาศแบบนึง กลางวันอากาศแบบนึง ช่วงเย็นอากาศแบบนึง พวกเนี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เราป่วยได้นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้พยายามก็พยายามทำใจให้สบายใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะนะเรื่องไหนที่มีคนอยากช่วยเรานะมีกัลยาณมิตรมีคนคอยเข้าหามีคนคอยอยู่ข้างๆน่าจะทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขแล้วก็นะโอเคมากกว่าที่จะคิดหรือทำอะไรคนเดียวหรือใช้ชีวิตคนเดียวนะคะมีคนรักดีกว่านะคะ คนเกิดวันพุธ หนึ่งสอง สามหก หกหก ห้าห้าค่ะ สี่สาม หนึ่งหนึ่ง การงานคนเกิดวันพุธวันนี้ต้องเสียสละนะคะเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะงานเราก็ต้องทำนะคะแล้วก็ต้องเอ่อช่วยงานหน่วยงานองค์กรนะคะหรือว่านะส่วนรวมพวกนี้นะคะมันจะส่งผลดีมันเหมือนกับเป็นการเสริมดวงของเราค่ะคือรู้จักที่จะเสียสละเพื่อคนอื่นบ้างนะเพื่อส่วนรวมบ้างเนี่ยมันจะดีกับเรื่องของการงานของเราในอนาคตนะคะหรือบางทีอาจจะทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นแต่ถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขมากๆนะคะนะแล้วก็วันนี้ต้องมีแผนสำรองนะคะรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินรับมือคือสถานการณ์ฉุกเฉินอาจจะไม่ได้มาในในวันนี้แต่ว่าคุณต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะนะเรียกว่าเอ่อ เตรียมอาวุธให้พร้อมนะคะเพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในอนาคตนะคะประมาทไม่ได้นะเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีข้อจำกัดอยู่นะคะนะต้องระมัดระวังเรื่องของความโลภอยากได้อยากมีนะคะนะอยากรวยพวกนี้นะคะอาจจะทำให้เราเรียกว่าตัดสินใจทำอะไรเสี่ยงๆนะคะโอกาสที่จะได้เงินเยอะมีแต่โอกาสที่จะเสียเงินทั้งหมดก็มีเช่นเดียวกันดังนั้นระมัดระวังแล้วเชื่อใจใครไม่ได้ด้วยนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะรอบตัวแต่รายรับมีจำกัดอยู่นะดังนั้นต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะความรักค่ะคนโสดนะคะยังไม่เจอคนเอ่อจริงใจนะคะนะเราอาจจะเจอคนที่บางทีก็เข้าหาเราก็มาในทางสายเพื่อนแหละแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รู้จักนิสัยใจคอกันทุกมุมนะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่ยังปิดบังอยู่นะคะก็ค่อยๆดูค่อยๆเป็นไปกันแล้วกันนะคะแต่ว่าวันนี้ดวงยังไม่ได้นั่นเท่าไหร่ยังยังไม่ได้เอื้อนะคะบางทีมันเรามีปัญหาต่างๆวุ่นวายปัญหาในครอบครัวปัญหาเรื่องผู้ใหญ่พวกนี้นะคะมันไม่ได้เอื้อกับความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะระวังประเด็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ฝ่ายเราผู้ใหญ่ฝ่ายแฟนเรานะคะอาจจะ มีผลกระทบกับความสัมพันธ์นะคะดังนั้นพยายามพูดคุยกันตรงไปตรงมานะมีปัญหาอะไรพูดคุยกันตรงไปตรงมาน่าจะดีที่สุดนะคะไม่ต้องไปปิดบังกันนะคะในเรื่องแบบนี้เนาะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เอาจริงเอาจังหน่อยนะคะ พยายามเปิดรับมุมมองต่างๆ เปิดรับมุมมองที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเลือกตัดสินใจกระทำนะคะ อย่าปิด เขาเรียกว่าอย่าปิดหูปิดตา เออ อันนั้น ขอแค่ฉันไม่ชอบ ฉันไม่อยากทำ ฉันก็ไม่รับฟัง ฉันก็ไม่อะไรเลย พวกเนี้ยไม่ได้นะคะ เราต้องเปิดรับมุมมองที่หลากหลาย เพื่อที่จะได้ประกอบการตัดสินใจ เราจะได้เลือกได้ตัดสินใจนะ จัดการสถานการณ์ชีวิตเราได้ได้ดี แล้วก็มีเหตุมีผลมากขึ้นนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ สี่สี่ หกศูนย์ ห้าสี่ สามสอง หนึ่งแปด หกหนึ่ง การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ก็แผนการนะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ งานเดี่ยวดี งานเป็นทีมดีนะคะ นะ แล้วตัวคุณได้ใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ที่เรียนมาด้วย หรือเรื่องของประสบการณ์นะคะ เป็นวันที่ต้องใช้ฝีมือ และใช้ประสบการณ์ให้เกิดประโยชน์ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างขอแค่คุณมีแผนการที่ชัดเจน แล้วก็มีทีมที่ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาดี แล้วก็เรียกว่าได้ทำงานร่วมกับคนที่เก่งพอๆกัน รู้พอๆกันดีมากนะคะ เรื่องการงานนะ แต่ว่ามันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวด้วยนะคะ ความเชี่ยวชาญนะ ส่วนเรื่องการเงินอาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามานะคะ ดังนั้นต้องมีการเตรียมความพร้อม รวมถึงเตรียมว่า เอ่อ หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเข้ามาต้องใช้เงินด่วนอะไรแบบนี้นะ จะหยิบจะจับเงินจากไหนมาต้องมีแผนสำรอง มีเงินสำรองนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมองหาความช่วยเหลือไว้ล่วงหน้านะคะ เตรียมช่องทางการติดต่อว่าใครที่จะช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเราได้บ้าง หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องคอยแก้ช่วยคนอื่น เอ่อ ช่วยแก้ไขปัญหาการเงินคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงวันพฤหัสบดีนะคะ นะ คนที่เราชอบ คนที่เราเรียกว่ามีโอกาสที่คุณจะเปย์คนที่คุณชอบนะคะ ส่วนผู้ชายวันพฤหัสบดีนะ รายจ่ายจะเยอะกว่าหน่อยนะคะ รายจ่ายเรื่องของรถ รายจ่ายเรื่องของ เอ่อ สถานการณ์ฉุกเฉิน อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้นะ ส่วนความรักไม่เด่นนะคะ คนโสดนะคะ บางทีอาจจะคนสนใจเยอะ หรือคนที่มีคนที่เราสนใจ แต่ว่ายังไม่เจอคนจริงใจนะคะ บางทีคนที่เข้ามาหาเราก็อาจจะเข้ามาแบบหวังผลประโยชน์ หรือว่าทำให้เราเดือดร้อนในอนาคตได้ อาจจะต้องปล่อยผ่านก่อนนะคะ เอ่อ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะ ระวังเรื่องของการบริหารเสน่ห์ ไปบริหารเสน่ห์สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ คุยกับคนโน้นคนนี้ไม่ได้นะ ยิ่งมีคนมาสนใจเยอะแล้วเราจะไปคุยโน่นนี่นั่นไม่ได้นะคะ มีโอกาสที่จะเจอเรียกว่า เอ่อ คนอื่นแล้วทำให้เราทะเลาะกับแฟนได้นะคะ ต้องระวังค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องสายตาเป็นพิเศษนะคะ เป็นจุดอ่อนในวันนี้เนาะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะถ้าเป็นผู้ชายวันพฤหัสบดีวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะกดดันคุณทำให้คุณไม่สบายใจนะคะบางทีวิธีแก้ไขหรือวิธีรับมือคุณแค่ประนีประนอมนะคะยอมได้ยอมแค่นี้จบนะคะส่วนผู้หญิงวันพฤหัสบดีนะอาจจะต้องดึงเอาด้านที่อ่อนโยนออกมาหน่อยนะคะบางทีคุณเก่งคุณแข็งแกร่งคุณตรงไปตรงมาคุณเป็นคนจริงจังแต่ว่าในบางสถานการณ์เราอาจจะต้องประนีประนอมมากขึ้นอ่อนโยนมากขึ้นนะคะเพื่อให้ทุกอย่างมันไปได้ดีนะคะ คนเกิดวันศุกร์ สามสี่ เจ็ดหก หนึ่งเจ็ด เจ็ดหก หกศูนย์ หกเก้า การงานคนเกิดวันศุกร์วันนี้ดีนะคะงานเดี่ยวเนี่ยดีสุดๆนะคะมีโอกาสที่จะเรียกว่าเติบโตก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้รับในสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณหวังผลบรรลุเป้าหมายแล้วนะคะเรื่องของชัยชนะพวกเนี้ยนะคะแต่ว่าต้องอาศัยความโดดเด่นของคุณด้วยนะคะดีดีมากๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่อาจจะสร้างปัญหาได้คือคนนะคะคือบางทีอาจจะนะมีคนเข้ามาวุ่นวายนะคะมาทำลายความสุขส่วนตัวของคุณนะคะหรือบางทีสถานการณ์ที่เราต้องการความช่วยเหลือก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะแต่มันเป็นเรื่องจุกจิกที่บางทีขอแค่เรามีแผนการที่ชัดเจนและมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะไม่ต้องขอให้ใครช่วยนะคะแล้วบางทีเราไม่มีเวลาช่วยใครด้วยนะคะในเรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่าสบายๆแต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่สองสำรับมาในแนวทางเดียวกันนะคะสองหัวดีกว่าหัวเดียวมีคนช่วยหาดีกว่านะคะแต่ว่าไม่ต้องมีคนช่วยใช้นะมีคนช่วยหาก็พอนะคะช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะขอแค่มีเขาเรียกว่ามีหุ้นส่วนมีคนเอ่อคอย support คอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจหรืออะไรพวกนี้ทำร่วมกันเนี่ยมันจะได้ผลประโยชน์ที่ดีมากกว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะแต่มองในแง่ดีว่าเออหากแบบว่าหมุนเงินไม่ทันโน่นนี่นั่นก็ยังมีคนใกล้ชิดคอย support นะคะ ความรักอะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดยังไม่ได้เปิดรับเรื่องของความรักนะคะตัวคุณยังยังรู้สึกว่าเออฉันอยู่แบบโสดๆแค่นี้ฉันก็มีเวลาแล้วเวลาส่วนตัวยังแทบจะไม่มีนะยังไม่ได้สนใจนะคะหรือถ้าคุณสนใจใครสักคนนั่นหมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขายังไม่ได้เปิดรับความรักเขายังไม่ได้อยากมีแฟนนะอาจจะต้องปล่อยผ่านก่อนนะหรือค่อยๆซึมนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่มีอะไรต้องคุยกันนะชัดเจนตรงไปตรงมาอย่าเก็บเอาไว้นะคะบางทีความไม่พอใจความอึดอัดนะปัญหาบางอย่างไม่พูดไม่คุยไม่เปิดใจคุยกันเนี่ยมันจะสร้างปัญหาในอนาคตมันจะยิ่งทำให้แบบว่า มันมันก็จะสะสมอยู่นั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันจะมันจะเคลียร์ยากนะคะตรงไปตรงมาแล้วก็นะแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาคำพูดที่ตรงไปตรงมาดีที่สุดนะคะ สุขภาพปวดหลังปวดเข่าเป็นจุดอ่อนนะคะดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เรื่องของคู่หูหุ้นส่วนนะคะ คนใกล้ชิดนะคะ อาจจะต้องพิจารณาดีๆ ดูดีๆนะคะ ว่าหนึ่งเข้ากันได้ไหมนะนิสัยไปกันได้หรือเปล่านะคะ ความรู้สึกตรงกันไหมนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาก่อนที่จะสนิทหรือก่อนที่จะขอความช่วยเหลือหรือใกล้ชิดกับใครนะคะ คือการการมีคู่หูมีคนคอยอยู่ข้างๆคอย support นะมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องดูดีๆก่อนด้วยนะคะ คนเกิดวันเสาร์ สี่หก สองสี่ หกเก้า เจ็ดเก้า สี่แปด ห้าเก้า การงานคนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันนี้เหนื่อยๆนะคะ แผนการเป็นสิ่งสำคัญนะคะ นะเอ่อการที่คุณจะบรรลุเป้าหมายที่คุณต้องการ คุณต้องมีการวางแผน หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วก็ต้องทำปะ เอ่อ ทำตามแผนการอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะอะไรนะ เพราะว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเหนื่อย เหนื่อยขาดแรงกระตุ้น แล้วรู้สึกว่า เออ สิ่งที่เรารอคอยมันนานแล้วมันไม่มาสักที มันไม่เจอสักที ไม่ได้สักที ไม่สำเร็จสักทีประมาณนี้ อาจจะทำให้รู้สึกว่า เออ ท้อใจ แล้วก็ เออ เออ นะ ทำงานก็ทำให้มันเอ่อ เขาเรียกว่าเช้าชามเย็นชามนะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนี้หรือขาดแรงกระตุ้น ขาดแรงกระตือรือร้นนะ ไม่ได้ทะเยอทะยานอะไรเนี่ย แต่ถ้าคุณมีแผนการเอาไว้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอ ขอแค่คุณ เอ่อ เขาเรียกว่ากระตุ้นตัวเองให้ทำตามแผนนั้นน่ะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมัน มันไปได้เองนะคะ ก็ต้องมีแผนเนาะ เรื่องของการเงินนะคะ วันนี้มีใช้จ่ายนะคะ ต้อง อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ รายจ่ายเขาเรียกว่าจ่ายเงินก้อนนะคะ โอกาสที่จะได้รับเงินเนี่ยอาจจะหลุดทำหลุดลอยไป แต่โอกาสที่จะใช้จ่ายเงินนี่ใช้เร็วนะ เรียกว่าพอจะหาเนี่ยเออมีแต่ติดติดขัดขัด แต่พอจะจ่ายออกไปเนี่ยโอ้โหแบบว่าคล่องมากนะ อาจจะมีดวงที่แบบว่า เอ่อ นอกจากเสียผลประโยชน์แล้วอาจจะต้องจ่ายเงินก้อนออกไปด้วยนะคะ แล้วแถมบางทีไปคุยไปคุยธุระหรือติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองก็มีประเด็นที่ทำให้หงุดหงิดรำคาญใจนะคะ เจอมีปะทะคารมกับคนอื่นที่มีประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ก็ต้องระวังด้วย แต่ถามว่าเดือดร้อนหรือเปล่าไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ต่อให้จ่ายเงินก้อนคุณก็มีจ่ายแหละ แต่ว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึกในภายหลังว่าเออฉันไม่น่าที่จะทำไม่น่าซื้อไม่น่าจ่ายเลยประมาณเนี้ย ความรักค่ะไม่เด่นค่ะ คนโสดนะคะ คือจริงๆแล้วคุณก็มีความโดดเด่นนะคะ คุณมีความโดดเด่นนะที่จะจะมีแฟนเนี่ยไม่ยากเลย แต่บางทีก็ไม่ว่าง แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่ มันมีเรื่องอื่นที่ทำให้ปวดหัวอยู่นะคะ คนที่โสดมานานอาจจะต้องเขาเรียกว่า เอ่อ ต้องปล่อยวางเรื่องของความเครียดเรื่องต่างๆ ทำตัวให้ว่างนะคะ ทำตัวให้ว่างแล้วก็นะสร้างความมั่นใจในตัวเอง สร้างความโดดเด่นของตัวเอง พอเรามีความโดดเด่นก็จะมีคนสนใจนะคะ คนที่มีแฟนมีคู่ระวังเรื่องของความใจร้อนนะคะ เวลาที่จะมาโรแมนติกมาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันไม่มีอยู่แล้วล่ะนะคะนะเรายุ่งแฟนยุ่งนะ เพราะฉะนั้นอาจจะระวังเรื่องของความใจร้อนการกระทบกระทั่งนะ ทำคิดเร็วทำเร็วนะคะ พูดเร็วพวกเนี้ยนะคะ ก็ต้องระวังด้วย มันจะ มันจะส่งผลกระทบได้นะคะ สุขภาพนะคะก็เป็นในลักษณะฮอร์โมนแปรปรวนนะคะคนที่แบบว่ามีอาการเข้าอายุช่วงอายุเข้าสู่วัยทองพวกนี้อาการวัยทองจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะก็ต้องดูแลกันตามอาการนะคะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้เน้นประคับประคองนะคะสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆที่มีคนนำมาให้คิดพิจารณาให้รอบคอบว่าถ้าเราตอบรับโอกาสใหม่เราจะต้องไม่เสียสิ่งที่มันอยู่ในมือหรือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วไปด้วยนะคะก็คิดพิจารณาให้รอบคอบนะคะ ดวงประจำวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ